สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โครงการ The Crest Park Residence นะคะ ห้องนี้อยู่ชั้น สิบสอง เอ นะคะ สวยมากค่ะ นี่ เดินเข้ามานะคะ เราก็จะเจอเป็นเคาน์เตอร์ครัวค่ะ มีทุกอย่างให้ครบเลยนะคะ ตู้เย็นนะคะ ไมโครเวฟนะคะ แล้วก็เป็นเตาอบด้วยนะคะ เตาไฟฟ้าเครื่องดูดควันนะคะ แล้วก็เครื่องซักผ้านะคะ มีให้ครบเลย มีเคาน์เตอร์นะคะ ใส่ของได้เยอะด้วยนะคะ พอเดินมาทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นโซน living room ค่ะ มีโต๊ะทานอาหารนะคะ โซนที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ครบเลยค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องนอนนะคะ มีระเบียงให้ด้วยนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ ถ้าใครของเยอะแนะนำเลยนะคะ ตู้เสื้อผ้ามีทั้งหมดหกบานนะคะ ก็แบ่งเป็นสามตู้ค่ะ ข้างบนก็สามารถเก็บของได้อีกนะคะ ตรงนี้ก็จะใส่พวก accessory ได้นะคะ และข้างล่างก็มีที่แขวนนะคะสำหรับเสื้อตัวสั้นนะคะ ก็แขวนตรงนี้ได้เลย ส่วนทางด้านนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำค่ะ ก็จะมีแยกโซนเปียกแห้งชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ตู้เก็บรองเท้านะคะ สามารถเก็บรองเท้าได้นะคะ แล้วก็มี Wi-Fi ให้ฟรีด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจห้องนี้นะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ห้องนี้ราคาไม่แพงค่ะ แล้วก็น่าอยู่มาก